สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะ โดยเฉพาะการร้องเพลงนะคะ เราจะอ้างอิงจากบทความของครูฟิล์มที่พูดถึงสามเหลี่ยมสู่การพัฒนาเสียงร้องค่ะ ดูเป็นระบบดีนะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจไอเดียวงจร 3 ขั้นตอนนี้แหละค่ะ ที่เขาบอกว่ามันช่วยให้เราเหมือนมีเข็มทิศในการฝึกซ้อมวิเคราะห์ปัญหาเสียงตัวเองได้ หรืออาจจะเอาไปใช้กับทักษะอื่นก็ได้
ใช่ครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก เพราะปกติเรื่องร้องเพลง คนมักจะมองว่า เออ เป็นพรสวรรค์ เป็น feeling ล้วนๆ แต่พอมีกรอบแบบนี้เข้ามา มันอาจจะช่วยให้การฝึกของเรา มันชัดเจนขึ้น มีทิศทางมากขึ้นครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ครูฟิล์มเรียกว่าสามเหลี่ยมการพัฒนาใช่ไหมคะ มี 3 ขั้นตอนที่มันทำงานต่อๆกันไป ขั้นแรกเลยคือต้องรู้สภาวะปัจจุบันของตัวเองก่อน
ครับผม ขั้นตอนนี้สำคัญมาก
ตรงนี้เขาบอกว่าต้องเหมือนเป็นนักสังเกตเลยใช่ไหมคะ คือต้องละเอียดมากๆกับสิ่งที่ได้ยิน แล้วก็สิ่งที่รู้สึกในร่างกายเรา ไม่ใช่แค่บอกกว้างๆว่าแบบเออร้องไม่ดี
ใช่ครับ การระบุให้ชัดเจนมากๆ นี่สำคัญสุดๆ เลย ในบทความเขายกตัวอย่างไว้ดีมาก เช่น แทนที่จะบอกแค่ว่าเสียงไม่ดี ก็ระบุไปเลยว่าเสียงมันบีบๆ แน่นๆ แล้วก็แหลมไปหน่อยตรงโน้ต G4 อะไรแบบเนี้ย หรือบอกความรู้สึกไปเลยว่า เออรู้สึกเกร็งๆ แถวโคนลิ้นกับตรงขากรรไกรหรือบางทีก็รู้สึกว่าลมหมดเร็วต้องเค้นเสียงออกมา พวกเนี้ยครับ การจับสัญญาณแบบเนี้ยให้ได้ชัดๆ เนี่ย มันเหมือนเราเก็บข้อมูลดิบที่สำคัญมากเลยครับ เป็นจุดเริ่มต้นเลย ไม่ใช่แค่ร้องเพลงนะ ผมว่าทักษะอื่นๆ ก็น่าจะคล้ายกัน คือต้องรู้ก่อนว่าปัญหาจริง ๆ มันคืออะไร
อืม จริงค่ะ แต่การเป็นนักสังเกตตัวเองเนี่ยฟังดูเหมือนจะยากเหมือนกันนะคะ บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ นี่เรารู้สึกไปเอง หรือมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ มีวิธีแยกแยะไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ บทความไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้เป๊ะๆ แต่หลักๆ เลยคือการฝึกบ่อยๆ ครับ ฝึกสังเกตไปเรื่อยๆ จนเราเริ่มเห็น pattern แล้วก็พยายามบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นแบบกลางๆที่สุด อย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าดีหรือไม่ดีเร็วเกินไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือฝึกสังเกตบ่อยๆ นั่นเอง พอเราพอจะจับได้แล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้น ขั้นต่อไปก็คือการถามว่าทำไมเนาะ ซึ่งก็คือขั้นตอนที่ 2 พิจารณาสาเหตุ เหมือนเป็นนักสืบเลยนะคะทีนี้
ใช่ครับ ขั้นตอนนี้แหละที่บทความบอกว่ามันซับซ้อนเหมือนกัน คือปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาจากสาเหตุเดียว อย่างเสียงบีบๆที่ว่าเมื่อกี้อาจจะมาจากเรื่องเทคนิคการใช้ลมที่ไม่พอดี หรือว่าการทำรูปปากหรือที่เรียกว่ารูปสระนะครับ มันอาจจะไม่เหมาะกับโน้ตสูงๆตัวหนึ่ง
อ๋อ รูปสระก็มีผลนะคะ
มีผลมากครับ หรืออาจจะมาจากเรื่องกายภาพอื่นๆเลยก็ได้ เช่น ท่าทางตอนยืนร้อง การเกร็งคอบ่าไหล่แบบไม่รู้ตัว หรือแม้แต่เรื่อง basic basic อย่างพักผ่อนน้อยไป ดื่มน้ำไม่พอ พวกนี้ก็เกี่ยวหมดเลย แล้วก็นะครับที่น่าสนใจมากๆ ที่บทความพูดถึงคือ ปัจจัยทางจิตใจ
จิตใจ ยังไงคะ
เช่นความกลัวโน้ตสูงครับ หรือความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือแม้แต่การที่แบบว่าพยายามมากไป คิดเยอะ วิเคราะห์เยอะ จนร่างกายมันเกร็งไปหมด อันนี้หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลย
โอ้จริงด้วยอะค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเรื่องความคิดความรู้สึก หรือแม้แต่การพักผ่อนเนี่ยมันส่งผลกับเสียงเราโดยตรงขนาดนั้น
ครับ การหาสาเหตุจริง ๆ ให้เจอเนี่ย มันช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุด ไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกกับเรื่องที่ไม่เกี่ยว
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าขั้นตอนนี้คือการเชื่อมโยงสิ่งที่เราสังเกตได้กับปัจจัยต่างๆ ที่อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดทั้งเทคนิคร่างกายแล้วก็จิตใจ ทีนี้พอเราเริ่มมีสมมติฐานแล้วว่าเออสาเหตุมันน่าจะมาจากตรงนี้ แล้วเราจะทำยังไงต่อดีคะ
ก็มาถึงขั้นที่ 3 ครับ คือ ปรับแก้หรือให้คำแนะนำตัวเอง ในบทความเขาเปรียบเหมือนว่าเราต้องสวมบทเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือเป็นโค้ชให้ตัวเองเลย คือตั้งสมมติฐานขึ้นมา แล้วก็ลองทดลองดูอย่างมีหลักการหน่อย ไม่ใช่เดาสุ่มไปเรื่อยๆ
อย่างตัวอย่างที่เขาให้มา ถ้าเราสงสัยว่าเสียงบีบแน่นที่ G4 มันอาจจะเพราะเราใช้สระ R ที่ปากมันกว้างไปหรือเปล่า การทดลองก็คือ งั้นลองเปลี่ยนเป็นสระที่รูปปากแคบลงหน่อย เช่น O หรือ U ที่โน้ตเดิมดู แล้วสังเกตว่ามันต่างไปไหม แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการทดลองเล็กๆ ที่มีเป้าหมายชัดเจน เพื่อดูว่าสมมุติฐานที่เราตั้งไว้เนี่ยมันใช่หรือเปล่า หรือเราต้องปรับอะไรอีก ไม่ใช่การลองมั่วๆไปเรื่อย แต่เป็นการเก็บข้อมูลเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด แบบมีเหตุมีผลครับ
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่ทำ1 2 3 แล้วจบเลย แต่เราต้องทำซ้ำๆวนไปเรื่อยๆ สินะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย ที่บทความเรียกว่าเป็นวงจรแห่งการพัฒนาที่ไม่สิ้นสุดนะครับ พอเราลองปรับแก้ในขั้นตอนที่ 3 แล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องวนกลับไปที่ขั้นตอนแรกใหม่ คือสังเกตผลลัพธ์ว่ามันดีขึ้นไหม รู้สึกต่างไปไหม หรือมีปัญหาใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วก็อาจจะต้องกลับไปวิเคราะห์สาเหตุใหม่ในขั้นตอนที่ 2 อีก แล้วก็ลองปรับแก้ในขั้นตอนที่ 3 อีก วนไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละครับ เพื่อขัดเกลาให้มันดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือกระบวนการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆ จริง ๆ สรุปแล้วสามเหลี่ยมการพัฒนาที่ครูฟิล์มพูดถึงนี่ เป็นกรอบความคิดที่จับต้องได้ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มันทำให้การฝึกฝนของเราดูมีระบบระเบียบมากขึ้น จากเดิมที่อาจจะอาศัยแค่ความรู้สึกหรือความเคยชิน มาเป็นการสังเกต วิเคราะห์ แล้วก็ทดลองอย่างมีเป้าหมายมากขึ้น
จริงครับ ผมว่ามันช่วยเปลี่ยน mindset ได้เลยนะ จากที่เรารู้สึกท้อแท้เวลาเจอปัญหาแบบโอ๊ยฉันร้องไม่ดีเลย ให้กลายเป็นคำถามที่มันสร้างสรรค์กว่านั้น เอ๊ะ ตรงไหนนะที่ไม่ดี แล้วทำไมล่ะ จะลองแก้ยังไงได้บ้าง มันคือการผสมผสานระหว่างการรู้จักตัวเอง การตระหนักรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น ผ่านการสังเกตและวิเคราะห์ กับการลงมือทำอย่างมีเหตุผล แล้วมันก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับ คือลองนึกภาพว่าถ้าเราเอาหลักการสังเกตวิเคราะห์ปรับแก้อย่างมีวินัยแบบนี้ ไปลองใช้กับการเรียนรู้ทักษะอื่นๆ ที่มันซับซ้อนเหมือนกัน อย่างเช่น การเล่นดนตรีชิ้นอื่น การเขียนโค้ด หรือแม้แต่เรื่องใกล้ตัวอย่างการพูดในที่สาธารณะ หรือการนำเสนอหน้าห้องประชุม
อืม น่าสนใจค่ะ
ครับ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆ ไปได้ยังไงบ้าง ไอ้เจ้าสามเหลี่ยมการพัฒนาอันนี้เนี่ย มันจะเป็นเข็มทิศนำทางในด้านอื่นๆ ของชีวิตเราได้อีกแค่ไหน อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ